สวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดคลองช้างนะครับอำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลกครับ ตลาดนัดลานดินนะครับ วันนี้ผมพามาเช็คราคาควายนะครับ วันศุกร์ มาถามราคาดูครับว่าวันนี้ ว่าราคาควายแตกต่างจากอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างไรนะครับ ครับพามาดูควายรุ่น สี่ตัวนี้นะครับ นี่ครับของพี่สมชายครับ ก็ ราคาร้องนะฮะ ราคาร้องอยู่ที่เท่าไหร่พี่
สองหมื่นห้าร้อยครับ
นี่ครับ ราคาร้องนะครับ ราคาต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
ครับนี่ครับ ราคาควายนะครับสองหมื่น ต้นๆครับสองหมื่นห้าร้อย ครับ ราคาก็เข้ามาต่อรองกันได้นะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศของผู้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับสองหมื่นห้าร้อยนะครับ ครับเหลือสี่ตัวแล้วพี่นะ
เหลือเหลือสิบแล้ว
อ๋อเหลือสิบ
เออ ยังอยู่ชุดนั้นนะ
อ๋อครับ นี่ครับวันนี้นำเข้ามา สี่นะครับ
ต่อก็ไม่ได้
ห้าหมื่นกว่า
ครับก็มาชมคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับ ก็ลองมาสอบถามราคากับ พ่อค้านะครับ ตัวเท่าไหร่พี่คู่นี้
ห้าหมื่นกว่าครับ
ห้าหมื่นกว่า นี่นะครับ ของพี่หลงเนาะ
ครับ
นี่ครับควายคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับห้าหมื่นกว่านะครับ ความสูงแม่นะครับประมาณร้อยสามสิบนะครับ ลูกก็ประมาณร้อยร้อยสิบได้ครับ ลูกเพศผู้นะครับ
รอดไปนิดหน่อย
เนี่ยครับ ลูกเพศผู้เนาะ
ครับเพศผู้
แม่นี่ยังไม่ได้ทับนะพี่เนาะ
ยังเลยครับเพราะลูกลูกตัวแรก
อ๋อลูกตัวแรก
อ่า
คือลูกตัวแรกเลยเนาะท้องนี้แล้วแล้วก็ยังไม่ได้ทับนะ
ยังยังครับ
ครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
อ่าครับโน่นก็เหมือนกันนู่นก็ลูกตัวแรกเหมือนกัน
เขาอันนี้อ่าลองลองมาชมนี่นะของพี่หลงนะครับ
อ่า
คู่นี้คู่นี้ร้องอะไรพี่
นี่ก็ห้าหมื่นกว่าครับ
โอ้ห้าหมื่นกว่าเหมือนกัน
ครับ
นี่นะครับ ควายไม่ลูกนะครับห้าหมื่นกว่านะครับ แม่นี้นะฮะแม่นี้จะลอยนิดนึงครับ ก็สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ ประมาณร้อยสามห้าได้อยู่ครับ ลูกก็ท้องแรกเหมือนกันนะพี่เนาะ
ครับท้องแรก แต่ยังไม่ได้ทับนะครับอันนี้
นี่ครับ ครับก็ยังไม่ได้ทับนะครับ ลูกเพศผู้เหมือนกันเนาะ
ครับเพศผู้
เอาพี่ขอดูลูกหน่อยได้ไหมเนี่ย
ต้องไปบ้าน
นี่ครับก็ เดี๋ยวให้เจ้าของพาลูกออกมาดูนะครับ ก็ ชอบใจก็โทรมาสอบถามนะครับ นี่นะครับ ลูกเพศผู้นะครับก็สูงอยู่ ประมาณเก้าสิบนะครับ เก้าสิบถึงร้อยได้อยู่นะครับ เนี่ยฮะให้ดูตัวเต็มๆครับ นี่ครับแม่ตัวนี้ครับสูงร้อยอยู่นะฮะ ห้าหมื่นกว่าราคายังต่อรองได้นะพี่เนาะ นี่นะครับ ห้าหมื่นกว่านะครับคู่นู้นก็ห้าหมื่นกว่าครับ
ใช่ยกเจ็ดสอง สองหมื่นห้าร้อย
ครับพามาชม แม่นี้ต่อนะครับแม่ที่สามนะครับก็เป็นควายของพี่หลงเหมือนกันนะครับ
หวานใช่วันนี้
ราคาร้อง หกหมื่นกว่านะครับ หกหมื่นกว่านะครับก็ความสูงแม่ร้อยสามสิบบวกนะครับ ครับแข้งขาดีครับ ก็แม่ได้ลึกได้หนานะครับ ถือว่าแม่ติดเนื้ออยู่นะครับ นี่ครับแม่อันนี้อันนี้ลูกนะพี่นะ นี่นะครับลูก โอ้ลูกได้ครับร้อยยี่สิบได้ครับความสูงนะครับอันนี้เป็นเพศเมียนะครับ นี่นะฮะ ก็สูงอยู่ร้อยยี่สิบได้ครับ ตัวนี้ลูกนะฮะ แล้วก็นี่แม่นะครับ
น้ำอีนั่นน่ะน้ำของใหญ่อะ
หกหมื่นกว่านะครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับก็ราคา ก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ
เฮ้ยเอาเลยเก้าพันห้าเดี๋ยวจบ เออ ขายหมดเลยมึงนะ
ครับ ก็พามาชม แม่ท้องสามแม่นี้สามแม่นี้สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ เนี่ยครับสามแม่สามท้องเลยนะครับ นี่ก็เจ้าของควายนะครับพี่นุนะครับ อันนี้ราคาขาย นะครับสามแม่ก็ขายไปที่ เก้าหมื่นเก้าครับก็ตกตัวละ สามหมื่นสามนะครับ สามหมื่นสามควายติดท้องครับก็ขายไปแล้วครับเนี่ย นี่ครับตัวละสามหมื่นสามนะครับ สามตัว เก้าหมื่นเก้าครับก็ ทำการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็ถือว่าใหญ่นะครับแม่ ตัวนี้น่าจะท้องแก่ครับท้องใหญ่อยู่นะ ก็สะโพกดีครับ แข้งขาดีนะครับ นี่ครับก็สามหมื่นสามนะครับราคาขาย อันนี้มีคนซื้อไปทั้งหมดนะครับ สามแม่แล้วนะครับ ซื้อหมดครับทีเดียว สามแม่ครับตก เก้าหมื่นเก้าครับ ควายพินุนะครับ
ลงเฟซลงไลน์ไปก็ได้ติดต่อมั้งเนาะ
ครับก็ มาดูควายขุนนะครับ สี่ตัว นี่นะครับ ควายขุนนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าอายุยังใช้ได้นะ
ได้ได้
อายุใช้ได้โครงใหญ่นะครับก็ ผิวสวยควายติดเนื้อถือว่าอ้วนครับคอใหญ่เลยนะฮะ สี่ตัวนี้นะครับ นี่ครับนี่นี่ตัวสวยๆแล้วครับ
เออ
นี่ครับ
ตัวสามหมื่นเจ็ด สวยด้วยนะควายดีด้วยนะ
ราคารองนะครับสามหมื่นเจ็ดนะครับ
เอาขายแล้วขายแล้ว
อ๋อราคาขาย
ขายขายแล้วขายแล้ว
อ๋อราคาขายขายไปแล้วนะ
เออขายแล้วสามหมื่นเจ็ด
โอ้ขายไปแล้วนะครับ สี่ตัวเลย
เอาสี่ตัวเลย
นี่นะครับ
แต่สี่หมื่นแปดพัน
สี่ตัวนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่น
เออ สี่หมื่นแปดพัน
แปดพันนะครับ
เออเออเออ
สี่ตัวนะครับราคาขาย
ควาย
หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันครับ
ควายสวยควายสวย
ครับก็อายุถือว่ายังดีอยู่นะฮะอายุน้อยครับอายุเด็ก
เออ เออว่ามันได้สวย
ประมาณขวบขวบครึ่งนะพี่เนาะ
เออกบขึ้น
ครับนี่ครับก็โครงสร้างใหญ่ครับ ผิวสวยอ้วน นะครับก็สี่ตัวนะครับเดี๋ยวพาไปชม นะครับนี่ครับ เป็นควายพื้นนะพี่นะ
เออลูกพื้นกันเลย
อ๋อควายลูกพื้นครับผิวสวย เนื้อหนาเนื้อเยอะนะครับ
เนื้อเยอะแล้วพื้นกันเลย
ครับอายุยังน้อยอยู่นะครับแต่ถือว่าอ้วน นี่เป็นควายพื้นเลี้ยงตั้งแต่น้อยเนาะ
อ่าลูกพื้นเลี้ยงแต่น้อยเลย
นี่ครับเลี้ยงตั้งแต่น้อยครับควายลูกพื้นที่นี่นะครับ นี่ครับนี่ หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับก็จะเห็นนะครับว่าเขายังสั้นอยู่นะครับอายุยังน้อยครับ ประมาณขวบขวบครึ่งได้นะครับ นี่ครับ สามหมื่นเจ็ดนะครับ ราคาขายนะครับ สี่ตัวนะครับขายทั้งหมดไปแสนสี่ แปดพันนะครับ ครับ ก็ พามาชม งัวครับราคาสองหมื่นต้นๆครับมีอยู่ เป็นสิบตัวนะครับก็ ลองมาสอบถามราคาดูครับ เป็นงัวของพี่ชนะนะครับ นี่ครับ นี่นะครับก็ ราคารองนะครับ สองหมื่นสี่ห้าร้อยกับสองหมื่นห้าห้าร้อยนะครับ เนี่ยสองหมื่นสี่ห้าร้อยเดี๋ยวพามาชมก่อนนะครับ นี่นะครับ สองหมื่น สี่ห้าร้อยนะครับเนี่ยฮะ สองหมื่นสี่ห้าร้อยที่ไม่ได้แทงดังนะครับ นี่ครับ สองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับตัวที่ แทงดังนี้ฮะคือใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ตกตัวละสองหมื่นห้าห้าร้อยนะครับ นี่ครับสองหมื่นห้าห้าร้อยที่แทงดังเชือกแดงๆนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ ออกผิว น้ำตาลเข้มนะครับนี่จะออก น้ำตาลแดงๆนะครับ ตัวที่ร้อยดังนะฮะก็ สองหมื่นห้าห้าร้อยครับ นี่ครับ นี่อ่า สองหมื่นสี่ห้าร้อยครับนี่ครับ มี นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผสมเล่นะครับ แม่บาบ้านพ่อเล่ครับที่มีเชือกอยู่ฮะเชือกยาวๆนะ เป็นลูกผสมนะฮะ ลูกผสมมีสองตัวครับ นี่ครับลูกผสมเล่ครับตัวนี้ นี่นะครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ ก็สวยๆครับผิวสวยๆเลย ครับมีตัว สองหมื่นหกนะครับมีอยู่ตัวนึงครับตัวใหญ่นี้ นี่นะครับ ก็ความสูงนะครับ ก็อยู่ร้อยสามสิบนะครับร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบนะฮะ สูงครับเกือบแค่หน้าอกนะครับ นี่ครับตัวนี้สองหมื่นหกนะครับ นี่ครับ ร้อยดังนี่สองหมื่นห้าห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูคอกนี้คอกนี้ขายแล้วนะครับ คอกนี้ขายแล้วนะฮะสองหมื่น สองครับ เนี่ยฮะ สองหมื่นสอง นี่คือราคาขายนะครับ นี่ครับตัวแดงนะฮะ สีแดงแสบตาเลยครับตัวนี้ นี่นะครับราคาขายไปแล้วครับสองหมื่นสองนะครับเนี่ย ขายราคาที่สองหมื่นสองครับ ราคาขายแล้วนะครับ เนี่ยก็ถือว่างัวเยอะอยู่นะครับ ครับ
แม่วัวแดงหลายตัวเลยเนาะ
พามาชมงัวของลุงดิดนะครับ
อ้าว คอกเช็ดยัง
ก็
คอกไก่เช็ดยัง
รอยใหญ่นะครับรอยใหญ่นิดนึง นะครับสูงกว่า คอกนี้นิดนึงนะครับก็ เป็นบามันนะครับลูกบามันนะครับลูกสวย บางตัวก็สีแสบตาเลยนะครับ นี่ครับ บามันสวยๆนะฮะ ก็ ราคาเท่าไหร่ลุง
ราคา สองหมื่นแปดห้าร้อย
สองหมื่น
สามหมื่นกว่าไหม
อ๋อสองหมื่นแปดห้าร้อยประมาณตัวไหนครับสองหมื่นแปดห้าร้อย ไซส์ไหนชี้ได้ไหม
นี่ฮะลายนี้
อ๋อนี่
ลายนี้
ครับ
ลายนี้
ครับ นี่ครับสอง สองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับ ก็ ความสูงร้อยยี่สิบปลายๆนะครับแตะร้อยสามสิบนะครับ เพราะว่างัวจะสูงนะครับ
หัวมันใหญ่กว่า
<coughs> นี่ครับ นี่นะครับเนาะสองหมื่นแปด
อ่า
นี่ครับก็บามันแท้นะครับลุง
อ่าประมาณ
ครับ นี่ลูกบามันนะครับ ก็สองหมื่นแปดนะครับก็ราคา ต่อรองได้นะครับ นี่ครับ ถือว่ายาวเนาะ
ยาว
ครับยาวครับตัวนี้ยาวมากเลย นะครับ ยาวแข้งขาดีครับสูง นะครับนี่ ลูกบอมมันนะครับหน้าที่สวยรอๆเลยครับ นี่นะครับ ลูกบอมมันนะครับหน้ารอๆเลยครับ ตัวนี้แดงแป๊ดเลยนะครับ ก็ราคาโทรมาสอบถามลุงดิดได้นะครับ
สองหมื่น
สองหมื่นแปดนะครับราคาต่อรองได้ครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยราคาต่อรอง
สองหมื่นแปดห้าร้อยนะฮะเนาะ นี่นะครับสองหมื่นแปดห้าร้อยราคาก็เข้ามาต่อรองครับ
คู่นี้ ตัวละสามหมื่นพัน
อ๋อ
งามระดับพ่อหัว
อืมนี่ฮะ
อ่า มีคู่เดียว
คู่นี้สามหมื่นพัน
อ่าตัวละ
ครับ ครับ ตัวละสามหมื่นพันนะครับ
พัน อ่า
นี่ครับสามหมื่นพัน
นี่นี่คุณ
ครับสองตัวนี้นะครับราคาสามหมื่นพันครับ
อ่า ระดับพ่อหัว ระดับร้อย
นี่นะครับสวยครับ ลักษณะดี แข้งขาก็ดีครับสูงครับ ก็ประมาณ เกือบร้อยสามสิบนะครับความสูง
ขอให้เก้าพัน
นี่นะครับก็
ขายห้าหมื่นเก้าขายไม่ได้
อ๋อมีมีคนมาให้แล้ว
มีครับ
ห้าหมื่นเก้านะครับคู่นี้เนาะ
อ่า
คู่นี้ห้าหมื่นเก้าคือไม่ขายนะ
ก็จะเอาหกหมื่นพัน
อ๋อหกหมื่นพันราคาต่อรอง นะครับ ก็นี่นะครับ ครับพามาชมแม่ลูกคู่นี้นะครับ คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับราคา ตกลงขายไปแล้วนะครับ สามหมื่นแปดครับ ก็แม่สูงอยู่ประมาณ ร้อยสามสิบห้านะฮะประมาณอกได้นะครับ ร้อยสามสิบห้าบวกนิดๆได้นะฮะ ก็ นี่นี่ลูกนะครับ นี่ครับราคาขายนะครับ สามหมื่นแปดครับนี่ก็ เจ้าของได้จูงไปให้เจ้าของใหม่แล้วนะฮะ ราคาสามหมื่นแปดครับ ครับมาดูแม่เดี่ยวตัวนี้นะฮะ แม่เดี่ยวสองแม่นี้ครับ แม่เดี่ยวสองแม่นี้ก็ตกลง ราคาขายไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แม่เดี่ยวตัวนี้นะครับราคาขายอยู่ที่สามหมื่นนะครับราคาที่ ตกลงขายครับราคาสามหมื่นครับ ก็ความสูงอยู่ที่สามอ่าร้อยสามสิบบวกนิดๆนะครับ ราคาสามหมื่นครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สามหมื่นนะครับ เป็นควายที่แยกลูกออกไปขายแล้วนะฮะ ก็แยกลูกแยกแม่ขายครับ เวลานี้ก็ขายไปที่ ตัวละสามหมื่นนะครับสองตัวเนี้ยหกหมื่นนะฮะ ก็ได้ตกลงขายไปแล้วครับความสูงอยู่ร้อยสามสิบบวกนะครับ ครับก็
ได้ยัง
มาชมงัวนี่นะครับ
ครับ
ก็แม่บะมั่นพ่อเล่นะครับเนาะ
ครับครับครับแม่เป็นยังมั่ง
ครับ แม่บะมั่นพ่อเล่นะครับก็ ขายไปแล้วนะลุงเนาะ
ครับครับ
ขายไปที่ สามหมื่น
ขายไปสามหมื่น
นี่ฮะ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
ครับ
แม่บะมั่นพ่อเล่นะครับ เนี่ยครับ ก็กำลังจะต้อนขึ้นรถนะลุงเนาะ
ครับครับครับ
นี่ครับก็ตกลงขายไปสามหมื่นพันนะครับ นี่ครับลูกผสมบามันเล่นะฮะ ก็ ต้อนออกไปให้เจ้าของใหม่นะครับ นี่ครับ ราคานะครับสามหมื่นพันนะครับ อ๋อนี่ฮะรถ นี่ครับก็ นี่ครับ ลูกเล่นะครับพ่อเล่แม่บามันนะครับ ครับ ก็ไปดูควายแม่ตัวนี้นะครับ อันนี้ควายถือว่าแม่ใหญ่นะฮะอ้วน แล้วก็ติดท้องเลยนะครับ คู่นี้ร้องแปดหมื่นสามนะครับ นี่ครับ แปดหมื่นสามแม่ลูกนะครับ แม่สวยครับความสูงร้อยสามสิบห้าได้อยู่ครับ ประมาณร้อยสามห้านะครับ แม่ติดเนื้อนะครับ ถือว่าอ้วนสมบูรณ์นี่ก็ลูกลูกเพศผู้ ลูกก็รูปหล่ออยู่นะครับ นี่ครับ ควายลุงแหวนะครับก็ ก็โทรเข้ามาสอบถามลุงได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวชมลูกนะฮะ ลูกประมาณนี้เลยนะครับ ลูกถือว่าสูงครับลูกเพศผู้นะครับ สูงร้อย ยี่สิบครับก็ โทรมาสอบถามลุงแหวได้นะครับ
ปัญหาคือมันรวมยาก มันก็เลยคิดขึ้นไปตามเนื้อ
ครับก็พาไปชมควาย ขุน ชุดนี้นะครับราคาร้องอยู่ที่สองหมื่นกว่าครับ
อันนี้ก็
นี่ครับมีอยู่ เจ็ดตัวนะครับ
อายแม่ลุงอายลุง อายลุงนึกได้มาซื้อควายงานลุงนึกไม่หยุด
นี่ครับก็ ราคาสองหมื่น
พักไม่ผ่อนเลย
กว่านะครับ นี่ครับเจ็ดตัว ควายเพศผู้นะครับ
คลิปให้ลุงนึกเขาจะได้ตามไปซื้อ
ก็สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่าถึงร้อยสามสิบนะครับ นี่ครับเจ็ดตัวครับ ครับมาดูควายแม่ท้องเดี่ยวตัวนี้นะครับ เป็นควายแม่ติดท้องนะครับ นะครับราคาสามหมื่นต้นๆนะครับ ราคารองนะครับความสูงประมาณร้อยสามสิบนะฮะ นี่ครับ ราคารองนะครับสามหมื่นกว่าครับ ติดท้องนะฮะแม่ติดท้องครับความสูงร้อยสามสิบครับ นี่นะครับ สามหมื่นกว่าครับควายติดท้องนะฮะ ครับ พาเข้ามาชม ควายที่ซื้อเข้าไปนำขุนนะครับ ก็ควายของพี่กิ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับก็ขายไปแล้วฮะ สามตัวนี้นะครับราคาสามหมื่นสองนะครับ เป็นราคาขายครับตกลงขายไปที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ สามหมื่นสองนะครับราคาขาย ตัวนี้ก็ ขายไปที่สองหมื่นแปดครับ สองหมื่นแปดห้าร้อยนะฮะ นี่ครับควายสองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับ ราคาขายนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นควายติดเนื้อแล้วนะครับ นี่ครับราคาสองหมื่นแปดห้าร้อยครับ
คนเข้าชมเยอะ
นี่ครับ นี่นะครับราคาสองหมื่น แปดห้าร้อยนะครับราคาขาย ครับมาดู ควายแม่ลูกคู่นี้นะครับ ราคาร้องอยู่ที่ สี่หมื่นเก้านะครับ สี่หมื่นเก้านี่นี่เป็นลูกนะฮะลูกเพศผู้นะครับ นี่ครับ ลูกเพศผู้นะครับสูงประมาณเมตรหนึ่งฮะ นี่คือลูกนะฮะ
ไม่มีคู่เลย
อันนี้ตัวแม่ นะครับแม่ก็สูงอยู่ร้อยสามสิบนิดๆครับ นี่ครับ สี่หมื่นเก้านะครับคู่แม่ลูกนะครับ ผิวดีครับเกลี้ยง แข้งขาดีครับ
นี่ตัวแม่
นี่นะครับ สี่หมื่นเก้านะครับแม่นี้
ตัวเปล่า
ดูนะครับลูกเพศผู้ครับ
เท่าไหร่เนี่ย
นี่ครับ
แม่นุ่นแม่ลูก ดู
ครับมาดูแม่ลูกคู่นี้ฮะ นี่นะครับ
นั่นแม่ลูกเหรอ
แม่ก็สูงร้อยสามสิบนิดๆนะครับ
ลูกตัวน้อยเกิดใหม่นั่นไง
นูนตัวลูกนะครับ ก็ แม่สูงอยู่ร้อยสามสิบนิดๆครับ
ครับตัวไหน
นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูลูกครับ นี่นะครับ ลูกเพศผู้นะครับ ราคารองครับสี่หมื่นเก้า นี่นะครับ แม่นี้นะครับ ก็ลูกเพศผู้ครับ ลูกก็สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็เบอร์โทร เดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปนะครับ สี่หมื่นเก้าครับ ราคาร้อง นี่ครับ แม่นี้ครับสามหมื่นพันนะครับ แม่เดียว นี่ครับ แม่เดียวสามหมื่นพันครับ ก็เป็นควายติดท้องนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน ความสูงร้อยสามสิบบวกนิดๆครับ นี่นะครับ ก็อายุก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ เอาไปทำแม่ต่อหรือว่าไปขุนก็ได้นะ ควายโซนนี้ก็จะเป็นควาย โซนแม่ลูกนะครับ นะครับ ก็คนมาซื้อกำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับ ก็กดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ